ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
แกล้ง
ต่อมายังไม่มีใครได้ลองก่อนอื่นเดี๋ยว
ราคาดีตอนนี้
ผมพาเข้าเลยได้ไหมเนี่ย ไม่คนนี้พาเข้าได้เลยนะ ผมบอกว่าผมเกรงใจมากผมขออนุญาตพาเข้ามาเอ้ยเดี๋ยวผมต้องเลือกเพลงก่อนต้องเลือกเพลง
เออต้องเปิดต้องหาต้องแบบเลือกเพลงเปิดตัวก่อน
จ๊อบขอเพลงที่แบบว่า สวยเซ็กซี่ที่สุด
แล้วรอดูเพลงนะ
แต่ก่อนอื่นระหว่างรอนะคะ กดตะกร้าไปด้วยนะคะ ระหว่างรอกดตะกร้าไปด้วยค่ะ ตะกร้า5แถม2คือคุ้มมากนะคะทุกคน
คือคุ้มมากจริงๆแบบปกติก็คุ้มอยู่แล้วอ่ะ750แล้วเหลือแบบแค่เนี้ย ไม่บอกเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนะไอ้จ๊อบมันเป็นแนวบีทคนละ สวัสดีครับผมนี่ต้องบอกว่าเพื่อนๆ ตัวจริงน่ารักมากๆคือต้องเนี่ยเราเดินกันมาแล้วก็ วิ่งมาแต่ไกลเลยอันนี้ก็วิ่งวิ่งมาแต่ไกลเลย
วิ่งวิ่งวิ่งไปทางโน้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ วิ่งเหมือนกันเลย มาทักทายเพื่อนๆก่อน
ได้เลยค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อมะลิค่ะ
โอ้โหตบมือกันเองก็ได้ลอยจ๊อบก็ได้ชาติหน้า
เอ
แล้วตบมือกันเองอะ
ค่ะ
มาเรียกอายุเท่าไหร่แล้ว
วิ ให้ถาม
ไม่ได้หน้าเด็กมาก
ให้ทายดีกว่า
เฮ้ยคงขิงมาช่วยทายหน่อยเร็ว
ให้ทายดีกว่าเอางี้ ให้ทายดีกว่า
เดี๋ยวผมเป็นคนตัดสินเอาทายมา
งั้นพี่แน็กมองหน้าหนูแล้วก็ทายหน้าพี่ค่ะ
เอาวิ
อันนี้31ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องดูเด็กกว่าเยอะ
เอา โอเคเราไป
24
ไม่ใช่
น้อยหรือเยอะกว่า
<laughs> เยอะกว่า
เฮ้ย มันก็ต้องโดดไปเลยเป็น28
ไม่ใช่ค่ะ
ยังไม่ใช่อีกอ่ะ
เยอะกว่านั้นได้อีกเหรอ
ได้
31 ค่ะ
จริงเหรอเนี่ย
จริง
เฮ้ยโอ้วิดู เฮ้ยโอ้31หน้าเด็กมาก
ใช่ขอเหน็บนะ
เอาจริงเรียกว่าแทบจะรุ่นเดียวกันเลยเนี่ย เด็กกว่าผมอีก หน้าเด็กกว่าด้วย ดีดูแลสุขภาพยังไงครับเนี่ย
ก็ใช้สบู่หน้าใสเลยค่ะ
โอ้จริงนะ
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้จริงใช่ไหม
เรื่องจริงเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าที่ อันนี้ก็มาในนามฐานะแบบ creator ใช่ไหมคะก็ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นผู้ใช้มาก่อนใช่ค่ะก็คือใช้มา4
ครับผม
ปีแล้วเต็มๆ
อันนี้จริงไหมเนี่ยใช้มา 4 ปีนานกว่าพวกเราอีกนะเพราะว่าทีมงานเราได้มากันยังไม่ถึงปีเลยแต่ก็พยายามใช้กันถูแบบถูหน้าทั้งวันทั้งคืนเพราะว่าต้องทดลองก่อนใช้มา4
จริง ใช่ ใช้
ปีจริงๆเหรอครับไหนมันดีอย่างไรบ้างลองบอกได้ไหม
ใช่ค่ะ ก็ตัวสบู่หน้าใสอันนี้ดีกว่า
วันนี้เขาบอกว่าวันนี้ผมเรียบร้อยมากทำตัวไม่ถูก
แต่ตอนนี้คือตื่นเต้นมากเลยค่ะที่ได้มาเจอแม่ทัพตัวจริง
โหมาเวอร์ไปเวอร์ไปเจอดีใจพวกเราดีใจได้เจอเพื่อนๆน้องๆทุกคน นะ ไม่ผมก็แบบต้องฟังแขกรับเชิญไงเราก็ต้องพยายามตั้งใจฟังมากๆอยู่ครับผม
ตั้งใจฟังดีนะคะ ค่ะก็ด้วยความที่มารีอะค่ะก็แบบ MC พิธีกรแต่งหน้าทุกวันเนาะ
ใช่ฮะ
ก็แบบมีสิวอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็พอได้มาเจอเนี่ยแหละสบู่หน้าใสอะก็คือแบบใช้แล้วปัญหาที่มีเนี่ยมันหายไปแล้วก็
อืม
ล้างหน้าแล้วหน้าไม่เอียดค่ะ
อ่า
ใช่
ข้อนี้คือบางคนเนี่ยชอบเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือ มันเหมือนมันคุมความมันได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ข้อดีอันนี้เลยคือแบบบางทีแบบใช้ไปแล้วแบบเฮ้ยคนที่แบบว่าหน้ามันบ่อยๆพอใช้เนี่ยมันก็จะรู้สึกผิวหน้าเนี่ยดีขึ้นด้วยเออทุกคนอย่าจ้องผมแบบนั้นมาผมรู้สึกแปลกกันเลยจ้องผมจะขายของเลยดิ สวยไหมสวยไหม
สวยค่ะ
สวยไหม
สวยค่ะ
ให้สาวยืนด้วยกันผมยืนตรงนี้ผมจะได้มองถนัด
เอ้าเดี๋ยวก่อน ขอย้อนกลับไปนิดนึงที่บอกว่าอุ้ยทำไมแบบหน้าเด็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ ครับ
ก็เพราะว่าด้วยตัวสบู่มะละเนี่ยตัวสบู่มะละกอตัวเนี้ยคือเขาช่วยในเรื่องของการชะลอริ้วรอย
ก็ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรลงไปแต่ว่าก็คือมีการชะลอริ้วรอยด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็แน่นอนว่าอุ๊ยโป
10 แถม 10
ดีครับ
อยากให้ดูเนื้อสบู่ค่ะทุกคนดู
ไม่ได้เก่งนะผม
นี่จะมีส่วนผสมของตัวแบบเนื้อมะละกอเลยนะคะแล้วก็แบบมีส่วนผสมของน้ำผึ้งแล้วก็จะมีนี่จริงๆใช้ผึ้งตัวนั้นเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ใส่ไม่ได้หรอก
นี่เลย
อันนี้
พึ่ง
ขอน้ำ
ไม่รู้
น้อย
ผึ้งเลยค่ะ
ไหนไหน คุณผลิตน้ำผึ้งออกมาสิ
ขอน้ำผึ้งเลยค่ะ
นี่คุณผลิตน้ำผึ้งไอ้นี่เรื่องหนึ่งนี่แป๊บนึงขออธิบายก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนี่สองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันได้เพราะอะไรรู้ป่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
พูดได้ไหมเนี่ย คุณระบบขับถ่ายนี่คือ number one ของโลกเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าแซว
เฮ้ยอันนี้ไม่อันนี้เป็นเรื่องดีจริงๆการระบบขับถ่ายดีก็คือเป็นเรื่องน่าอิจฉาสำหรับบางคนก้าวกับอุ๋งขิงคือคุณเข้าห้องน้ำวันละ10 รอบคุณระบบขับถ่ายคุณเป็นไส้ตรงแบบนกใช่ไหมครับ
ไม่น่าใช่เลย
เฮ้ย มันนี่ไงเลยอันนี้เฮ้ยแต่ข้อหนึ่งที่แปลกมากผมอยากรู้เพราะอันนี้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ที่ผมสงสัยมาก
ครับผม
ระบบขับถ่ายเหมือนกันเข้าห้องน้ำปุ๊บเอ้ยกินปุ๊บเข้าห้องน้ำกินปุ๊บเข้าห้องน้ำนี่เลยตัวผอมนี่ก็เหมือนกันกินปุ๊บเข้าห้องน้ำกินปุ๊บเข้าห้องน้ำแต่ทำไมมึงยังเป็นแบบนี้อยู่
อ๋อ
ต้องบอกว่าผมกินเพื่อดันของเก่า
ก็เอาของใหม่
อันนี้ก็เหมือนกันแต่ทำไมอันเนี้ยคือยังเป็นแบบนี้อยู่
กินในปริมาณเยอะ
ก้าวนี่บางวันเป็น10 รอบนะนี่ไม่ได้พูดเล่นนะผมตกใจถ้าเขา
หนูไม่ถึง10 รอบ
อันนี้คือไม่อันนี้กิน10 รอบไงอันนี้คือเราเห็นที่เราเห็นเรา
อ๋อ หนูกินแค่2-3 รอบ
กินปุ๊บว่าเข้าห้องน้ำกินปุ๊บเข้าห้องน้ำอันนี้ก็คือกินปุ๊บ
3 รอบ
เดินเข้าสตูนี่คือใช่เลยแล้วชอบไปทำไหนพูดหยาบๆนะไปขี้ห้องน้ำลูกค้า แซวแซวดีๆอย่าพูดคำหยาบพูดคำหยาบ
พี่ไม่คิดว่าผมจะเข้ามาแบบล้างมือล้างหน้าบ้าง
ไม่เพราะมันเข้านานมาก เฮ้ยระบบขับถ่ายน่าอิจฉามากสำหรับบางคนอ่ะแล้วเขา
ค่ะ
เข้ามาต่อ
เข้ามาต่อเลยค่ะ
ถ้าบางคนแบบระบบขับถ่ายไม่ดีใช่ไหมคะ บางทีแบบว่าเอ้ยผิวหน้ามันดูหมองอะไรเงี้ยเราก็ใช้สบู่มะละกอน้ำผึ้งได้นะคะ สบู่หน้าใสมะละกอน้ำผึ้งโปรตอนนี้ 10 แถม 10 คุ้มมาก
10 แถม 10
1,350 บาท ได้ไปทั้งหมด
ใช่ค่ะ
20 ก้อนเลยนะคะ
กดซื้อที่ตะกร้าเลย
อุ้ยนี่ไงสีส้ม อันนี้ก็ยังสีส้ม
ใช่ค่ะแล้วก็
พรุ่งนี้ไม่ต้องตกใจนะใส่เปลือกคอเพิ่ม
แล้ว
หันบ่อยเกิน
ก็จะบอกว่าวันนี้นะคะ
ไม่ครับอันนี้เป็นกิจกรรมอะไรนะที่ว่าแบบว่าให้ร่วมมา
คือ มีใช่คืออันเนี้ยมารีเตรียมมาให้พี่ๆแฟนดอมของพี่แน็กชาลีด้วย
มีด้วยเหรอยังเหลืออีกเหรอไม่เหลือแล้วแฟนดอมพี่
มี
หมดเกลี้ยงแล้วแต่ละด้อมตีกันแบบตีเหมือนนักรบอ่ะ FC พี่ตีตายกันหมด
มีสิ จริงว่า
<laughs> ตีกันแบบตีกันมาตีตัวหัวหน้าด้วย
จริงปะเนี่ย
ยาม
ไม่ได้เรื่องเล่น
มีเรารักลำยามสงบเราลบกันเอง
ใช่รบกันเอง
โอเคค่ะ
ตีกันทุกวันอ่ะมีอะไรมาให้เขานะครับ
ก็ นี่ค่ะเดี๋ยวหนูขอออกแบบแป๊บหนึ่ง
ได้ครับผม
อะไรนะ
อะไรนะ
อะไรอ่ะ
อะไรนะ
โอ้โห
อันนี้ต้องบอกว่า
ตอนต้องบอกว่ายังเป็นตอนที่สภาพดีอยู่
อันนี้ใครเนี่ย อันนี้ใครเนี่ย
มีปลอกหมอนนะคะก็ให้พี่ๆแฟนดอมนะคะของ
นี่จะฝันดีหรือฝันร้าย
ฮะฝัน
อุ้ยโอ้ยนุ่มจังเลย โอ้ย นุ่มจังเลย
ดีแน่นอน
นุ่ม
ใครได้ไปคือฝันดีแน่นอนต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดนะคะแค่130ก็คือทุกคนมีแบบได้ไปแน่นอนใช่ไปรุ่นไปเอานั่นเอา
ทำไม
ซื้อที่ตะกร้าเลย
ไปค่ะ
ทำไมมันไม่อยู่ตรงกลางคะ
ไม่เผื่อมีคนมาอยู่ตรงนี้ไง หรือแบบ
ใช่แบบนอนอย่างนี้ไงคะนอนอย่างนี้ไงนอนอย่างเงี้ยนอนอย่างเงี้ย
ไปนอนปุ๊บจะได้
นอนอย่างเงี้ยนอนอย่างเงี้ยนอนอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าฝึกสมาธิตื่นมาจะได้ไม่ตกใจอะไรง่ายตื่นมาปุ๊บช็อก
แล้ว
ร้องเพลงได้ไหม
ได้ ดำน้ำได้อย่างเดียวค่ะ
ได้ร้องให้ฟังหน่อย
ดำน้ำ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เอาเพลงไหนอะ
เดี๋ยวผมถือหมอนให้
ได้เอาเป็นแบบลิปซิงได้ปะคะ
ไม่ได้ครับ
ต้องร้องเลยเหรอ
ร้องเล่นๆได้ปะพอร้องเพลงได้ปะ
ร้องไม่ได้จริง
อายุเท่ากันเลยเนี่ย
เอาเรียกไงดีนะ
ผมแก่กว่าปีนึงเกิดเดือนอะไรครับ
เกิดมกราค่ะ
วันที่เท่าไหร่เนี่ย
1 มกราค่ะ
โอ้เฮ้ยแปลว่า1 มกรานี้เพิ่ง31
ใช่ค่ะ
โอ้ ก็ห่างกันไม่มากอยู่ วิได้วิ <laughs> เฮ้ย ตกใจมองในนั้นนึกว่าหน้าผมโดนเลอะอะไร ในหมอนอะ
เงื่อนไขง่ายๆครับก็เพียงแค่ซื้อสินค้าในไลฟ์วันนี้แล้วก็จะมีบางท่านเท่านั้นที่ได้ไป
ใช่ ใช่ค่ะ
เฮ้ยผม
นะครับโดยที่ไม่ได้กำหนดเลยว่าต้องซื้อเท่าไหร่หรือใดๆทั้งสิ้นก็ทุกคนที่มีคำสั่งซื้อในวันนี้ก็คือจะอาจจะมีโอกาสนะ
จำนวนเท่าไหร่คะ 100
บางคน
แป๊บ ผมมาเกรงใจมากต้องบอกว่าก่อนเนี้ยสบู่ผมมันเพิ่งหมดผมจำความรู้สึกมันไม่ได้
บางคน
ผมอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นการทำงานผมอยากลองเนื้อสบู่ดูมากช่วยให้ผมดูได้ไหมผมไม่เข้าใจว่ามันเป็นแป๊บนะใครแช่น้ำเย็นมาเนี่ย
ได้ค่ะ
ใช่เหรอคุณลองแช่มือดูน้ำก๊อกมันเย็นขนาดนี้เลยเหรอ
อุ๊ยมันเย็นอยู่มันเย็นอยู่นะคะเย็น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 
เย็นป่ะ เย็นจริงผมว่ามันเย็นเฮ้ยถูให้ผมหน่อย
ได้เลยค่ะนี่เลย
ผมอยากรู้ว่า
ก็ใส่
พอเราใส่ไออันนี้คือการทำงานนะครับผมมันเป็นการทำงาน
ก็คือใครซื้อโปร1ก้อน1
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ